ไปลูกไป
น้องเร็วให้น้อง
มาไปเล่นไป
ให้น้อง
เอา
ไม่เป็นไรนิดนึงให้เขาตามใจเขาก่อนเขาเจ็บอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เจ็บแผลตรงแก้ม
เอ๊ะ ตรงไหนบ้างที่โดนอ่ะ
ขอบคุณนะคะ อะไรนะคะ
โดนอะไรบ้าง
ก็มันก็มีช้ำอะไรเงี้ยพี่
แต่ว่าสุดยอดเลย
เหลือเชื่อเหมือนกันแบบว่า
สุดยอดเลยเนาะ
รอดทั้งสี่คนเลย คือไม่มีเลือดไม่มีแผลเลย
เก่งมากแต่ว่าแบบ
หลับไหม
สปิริตเลย
คนขับอะค่ะหลับในแต่หนูไม่หลับ คนนี้หลับ ยูจินก็หลับ
อ๋อ
พี่เลี้ยงยูจินก็หลับ
อ่า
แล้วหนูเป็นคนที่เล่นหนูตอบแชทลูกค้าแล้วเงยมาอีกทีเอ้าอยู่ในป่าแล้วแบบว่าอุ้ยตายแล้ว
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะรถยังไม่นิ่งนะคะ มันลงไปลึกอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อืมอืม
ไม่เป็นไรเก่ง
ลงไปสักพักแล้วก็พลิก
เพียงจะเอาข้าวไหมอยาก
มากเก่งมาก เอาไม้แล้วพ่อแม่ตายายตายาย
เอามาอีก ไปเนี่ย
ทวดคุ้มครองนะลูกนะ
เก่งอยู่จริง เก่งมากเลย
ให้ป้าแอมหน่อย
ยูจินเก่งมากเลย
เก่งมากเลย
ยูจินเก่งไหมคะ
เจ็บ
เนี่ยมีแผลตรงหน้าผากนิดนึงแล้วก็ข้าง
นี่หมดเลยเหรอ อ๋
เอามีแผล
หลัง
อ
ตรงหน้าผากไม่เป็นไรนะลูกนะ
เก่งอ่ะ
แล้วก็มีข้างหลังนิดนึง
ครับ
นะลู
<laughs> รอดแล้ว
ก เก่ง
ออปโป้ครับ โตแล้วอ่ะ
โตยัง
โตแล้วอ่ะ ตัวสูงมากเลยอ่ะ
โตยัง
จะสาวพอแล้ว
ใช่
เอาไหม
ปักโบ
ออปโป้หล่อด้วยตัวสูงด้วย
เออ
สวัสดีทุกคนค่ะอยู่สวัสดีพี่พี่ FC ก่อนเร็ว นี่ทางนี้ลูก
นี่นี่นี่ทางนี้
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เให้เขาไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวกินสตอโชว์ก่อน
ไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยหลังจากเกิดเหตุ
อ๋อ
พี่ๆแฟนคลับก็เป็นห่วง
เอาเป็นห่วงน้องเก่งอ่ะ
จริง
ทำเองบอก
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี 5,000 คนค่ะ คนสวยลูก คนสวยลูก สวัสดีปีใหม่ <laughs> นะตามสบายนะพี่
ได้
ได้ค่ะ
ออปโป้นั่งก่อนเร็ว
เร็วเนาะ
ขนมมีเยอะเลย เอาให้น้องออป
อโปแฮ
เหรอ
โป้หน่อยสิ
งอยู่ไม่เป็นไรค่ะ แฮงเมื่อคืนนอนดึก
เมื่อคืนนอนดึก
เขาดาว
สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year ทุกคนเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่
อืม
ส่งให้ครอบครัวเรารวมถึงทีมงาน น้องเจนนี่ไปฉีดหน้ามาเหรอ ไม่นะ ฉันผอมลง <laughs> แก้มน้องอยู่ยูมีรอยยุงกัดด้วยค่ะ แล้วก็
สารน้อง
ที่หน้าผากมีแผลนิดนึง
อืม
สารน้อง
เขายังมัดผมหน่อยป้าแนน
สาร
ปีใหม่ลืมแล้วนุ
เนอะ
หนูว่าจะชวนยูแบบว่าจัดแลกของขวัญกัน
เออ
นะเล็กๆน้อยๆสนุกสนุก่
ใช
200 300ว่าไป ให้เด็กๆเขา มาสนุกกัน
เดี๋ยวให้ยูยูโตก่อนแล้วก็เมื่อก่อน มีเหยียบลูกโป่งกินวิบากอะไรแบบเนี้ย้
อะไรอย่างนั น
ตอนรุ่นเราเล็กๆอ่ะ สนุกมาก
อยู่ใต้อีกสักพักหนึ่งครับทุกคนพักผ่อนก่อน
อ๋อ ใครอ่ะ
สวยไหม
ใครเอ่ย
สวยไหมครับ
สวย
อืม
สวยไหมลูก
สวย
เล็กเป็นเร็วนี่เล็กเร็วดิ
แร่งหมากนี่
เล็กเร็วดิ เล็กเร็วดิ
สวัสดี 9,000 คนค่ะ
โอเค
ใส่เสื้อทีมเลยนะ
เรื่องทีม
ใส่เสื้อทีม ใส่เสื้อการแต่ว่าไม่ได้
เรื่องที่
ใครบอกคิดถึงบอสเจน
เสียงใคร
แขนเจนนี่ช้ำใช่ค่ะมีช้ำหลายจุดอยู่ทุกคนแล้ววันที่เกิดเหตุหนูไม่เจ็บอะไรเลยมาเจ็บคืนที่2คืนที่3โอ้โหเจ็บ
ไม่รู้เลยนะ
อืมมันช้ำ
ไปหมดทั้งร่างกายเลยแต่ตอน
คือตอนแรกตกใจอยู่ด้วย
นั้นตกใจห้าอยู่จิน
อืมตกใจอืม
อืม
คำเล็กอยู่จิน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 ถึงอันนี้รับตื่นมาจุ้งแค่ไปกอดอยู่จินนะ
อืม หนอนเก่งเก่ง
สวัสดีค่ะสวัสดี10,000คนค่ะยูจินหายตกใจหรือยังลูกไหนน้องตกใจยังไงตกใจยังไงตกใจทำไงตกใจ ไหนตกใจก่อนให้มามีดูหน่อยโอเคโอเคโอเค
ชุดสวย สวย
ล้างถ้วย ล้างถ้วยไหม ใช
อื่ ม
แม่คิวกับแคบแบบว่ามือนั้น
โอ้
ล้างถ้วย
ก็กับคิว
อ๋อมา
เหมือนหวานเลยอ่ะ
อยู่มันพอก็เบอร์บ่ตัวป้อมป้อมลง
อ๋อแล้วก็อะไรติดอ่ะแล้วลูกไหม
ดีแล้วที่ปลอดภัย
อืมช่วงนี้
อยากให้พี่เจนทำคลิป
มาเคาะส่งท้ายปีกัน
พี่เจนอะไรนะใช่ค่ะส่งท้ายปี
มาปีกับซุ้งไทยปีกันโทรศัพท์พังเดี๋ยวนู้น
ใครอะ
อีกจะยกขึ้นมาสแกนผนิตพลุดเลย
แล้วยิ้วโทรศัพท์ส่งเครื่องตั้งหน้ารถเล็กว่าถึงไปเล่นอยู่ที่ข้างศาลาข้าวมัน
อ่า
พังกันเราซื้อไหมมา ซัมซุงเซ่เบิ้ลว่าบัตร
เออ
พังมันแหละตั้งไว้หน้ารถนะ
อ่า
เออ
ซึ่งเขาลืมเก็บซึ่งแค่ไป
อืม
ซึ่งเปิด GPS ว่าอยู่ตรงไหน
เสียดายอ่ะ
แค่ได้มากเลย สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวต้องไปหาทวดไม่รู้ทวดอยู่หรือเปล่า
ช่วยกันมาด้วย
ทวดน่าจะกลับจากวัดแล้ว
น้องยูจินหายตกใจแล้วยังหายแล้วค่ะยูจินกำลังใจดีมากยิ้มหวานนะพี่ๆหน่อย
มาด้วยกันมองไหวไหม อะไรยังไง น่ารักจัง
นี่เอาขนมไหมมามีแกะให้เอาไหม เอาไม่เอาแอปเปิลไหม
เออ ไม่
เอาไหมคะ
เออเออเออ
เอาไหม โอเควางไว้โอเควางไว้
วางโอ้ รู้ทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาหลกตอดองใช่ไหมลูก
เอาต่อดองไหมลูก ต่อดองเอาไหม
<laughs>
รถเป็นยังไงบ้างรถก็มีรูปให้ดูใน TikTok รถพังมัด พังข้างช่องข้างแตกมัด
ต้มไม่ได้แล้วแหละ
ไม่นี่ว่าเดี๋ยวซ่อมแล้วก็ค่ายวะซื้อไม่บายใจวะ
เออเนาะ คือไหมวะ
แต่ว่ารถนี่ว่า safety ใช้ได้นะ
อืม
อ่า
ขู่ว่าลงไปแรงมาพลิกช่องตลบก็ไม่คืออะไรละคนนะแต่รถนั้นก็พังใช้ได้
ไม่คือรถพัง
รถพังไม่ปลื้อ
พังไหมนะ
เออปลอดภัย
โม่เราสี่คนรถปลอดภัยไม่เจ็บไม่ไรคือว่า
โอ้ ทีนี้พอลุงเห็น10 นาทีโทรหาแม่เลยแม่ว่าเอ้าน้องเห็นแล้วกันเนอะ
นุ้ยอ่ะตอนแรกอ่ะ
ว่าเนี่ยพึ่งเล่นกันแม่ใจแซ่บว่ะ
ลงไปข้างประมาณ5 นาทีใช่ไหมตุ้งมันอยู่ในป่าลึกกันตุ้งเราไม่รู้เราอยู่ตรงไหนกันพี่ตุ้งทีนี้มีผู้ชายมาช่วยต้อง3 คนตุ้งเรียนแคบท้ายไปก่อนว่าเราก็กลัวเนาะไม่รู้ใครไปแล้วกันแล้วพอรู้ว่าก็มาช่วยก็โอเคสบายใจดีใจมากพี่ก็ใจดีมากเขาแค่ตามร่างเรามา
อืม
ตุ้งเขาเห็นก็ว่าเขาเห็นเราลงปูตุ้งเขาก็โจดตุ้งเขาก็วิ่งลงมา
แต่ก็ไม่รู้ดีวะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเราตุ้งบอกว่าก็เปิดจอกตุ้งเอ้ยอยู่ว่ะ
ใช่ เออจริง
คนมาช่วยก็ช็อกอยู่พักนึง
เออเออเออ
เราก็ตกใจ
ถึงฮักแล้วน้องยิ้วอยู่ไหนก่อนตอนนั้น
น้องยิววันพึ่งที่จริงเลยกับยิวหนังคันเดียวกันมาคือคันนี้
อ่า
อ่า
ซึ่งทีนี้เพื่อนยิววันก็เหนื่อยยิวก็เลยขับให้พอยิวขับมานี่ก็เลยเอาลูกมานั่งอันพาดพอนี่รู้สึกว่าอันพาดมันหนุ่มวะ
อ่าอ่า
อืม
ที่บอกมานั่งอันพาดแป๊บเดียว10 นาทีนี่พี่ คนขับมันเพิ่งขับได้10 นาทีคือเราแวะกินข้าวกินอะไรกันเพิ่ง
อ๋ออ๋อ
อ่าค่ะ
เซ็ต คนอันนี้ขับมาตลอดอันนี้จะขับกับหน่วยตลอด
เออเออ
ซึ่งพอเปลี่ยนใน10 นาทีนั้นเลยไอ้ยาเลย
เออ10 นาทีนี่นะ
ฝนตกปล่อยๆมาก่อนแล้วกินอิ่มๆ
อากาศอากาศใช่
ซึ่งอาทางตรง
อ่า
ซึ่ง
ไปเดี๋ยวนี้
คน นั้น
แทงเลยนี่คนนี้
มายิ้วพร้อมลงดักไว้อะ
ก็
ใส่เหนื่อยไม่ได้นั่งทำงาน
ลดความได้ไงพี่น้อยหลับในนะทุกคนแต่ว่าไม่อยากให้ไปโทษใครเพราะว่าตอนนี้เราปลอดภัยกันแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเออ
และพี่น้อยเองเขาก็เสียใจตอนนี้มัน
ปลอดภัยก็โอเคแล้ว
เป็นซึมเศร้าไปเลยอ่ะซึ่งมันแบบไม่ยิ้มไม่ออกไม่ไล่เลยเห็นดู
เอา อยู่ทำอะไร
เออตกใจ
มาก
ลูก
ตกตรงนั้นนะ
ด้วยได้ต้องให้กำลังใจ
ตกใจให้กำลังใจ
ถ่ายรูปเหรอคะ
ไม่
ในบอกแล้วว่าเราปลอดภัยแล้ว
ใช่ค่ะ
คือยังไงก็ตามคือเราปลอดภัย
ใช่ใช่
ดีแล้วดีว่าไปเกิดเหตุที่มันแบบใหญ่ว่านี้ก็ใช่ไหมบางทีมันหลายอย่างผีคิดได้หลายไง
เออ อืมอืมอืม
ในเชื่อหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะความ safety รถหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งความดีอะไรทุกอย่างเลยเชื่อหมด
อืมอืมใช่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 ค่ะ
เรารอดมาได้มันได้ชีวิตไหม
คนดีผีคุ้มอ่ะ ดี คนดีผีคุ้ม
ใช่
เออโอเคแล้วอันนี้เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ ใช่ทุกคนอย่าไปทัวร์ลงพี่น้อยนะเราเห็นบางคอมเมนต์นะเราเข้าใจว่าทุกคนนะอยากให้ปลอดภัยทุกเส้นทาง
เอาโน่
แล้วเราจะเก็บเรื่องครั้งนี้ไว้เป็นบทเรียนนะคะแล้วก็ พี่น้อยเองเขาก็รู้สึกผิดมากแล้วนะคะไม่อยากให้ใครไปซ้ำ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่
เติม
หรอกไม่เป็นไรอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด
ใช่ ไม่มีแผลไม่มีอะไรแต่มีช้ำในนิดหน่อย
ไม่มีใครอยากให้เกิด
ใช่ อยู่ตัวปลอดภัยแล
พ่ออุ้มน้องนะ
้ว
พ่ออุ้มน้องนะ นะ นะ
อันนี้
ได้ไหม
อันนี้ไอ้น้องหรือเปล่านี่
ไม่ไหวแล้วนี่คนนี้
ตอนเกิดเหตุน้องยูจินหลับอยู่ค่ะป้าแนนก็หลับ
ผู้ชาย ผู้ชาย
ป้าแนนกับยูจินเนี่ยจะนั่งเบาะหลังสองคนเนาะเพราะยูจินเขาจะมีที่ประจำของเขาคือหลังคนขับนะคะแล้วก็ป้าแนนแล้วก็แม่เจนน่ะนั่งข้างหน้าเพราะว่าแม่เจนน่ะเพิ่งหนุ่ยยันเพิ่งขับได้5
ผู้ชายถือตุ๊กตา อายเขาไหมเนี่ย
นาทีคือว่าแบบไม่อยากนั่งรถเฉยๆถึงบอกว่าเข้าถาช้างกันนี่โอ้นอนปนุ่ยกินอิ่มมากถึงบอกนี่โอ้นอนในจอดไอ้มันขับแป๊บเดียว
อืม อืม
อืม
รู้ตัวอีกทีอยู่ในคูเลย
เนี่ยไปจริง
แต่ว่าดีว่าแบบไม่มีต้นไม้ใหญ่อะไร
เนี่ย
ใช
นะเออต้น่ไม้
FC
อ๋อ
ความโชคดีคือ ตอนใหม่ย้ายเสาไฟฟ้าไม่มี โอ้โห
เย็นก่อน
บรรยากาศดีจัง ตอนใหม่ย้ายไม่มีแล้วก็เสาลักกิโลอะไรเราขลาดหมด
เออใช่ใช่
แต่ว่ารถอ่ะก็พีกู้ภัยบอกว่าอีกข้างหน้านั้นตีลงไปคือแม่น้ำนะ
อืม
ซึ่งเรามันคือจอดจากก่อนนั่นคือพอมันพลิกแล้วมันก็หนิ่งจากก่อนแต่ลงน้ำนะเฮ้ย
อื ม
ฟ้าคุ้มครองแล้วนะพอว่าบันปื้อก็คือปลอดภัยไหมตอนมาเยอะมากอุ้ยปูรอจัง
เออนะ ปูหลับน่าจะหลับเพิ่งตื่นหรือเปล่า
เห็นข่าวตกใจมากเลยใช่ทุกคนตกใจหมดโทรห้ายิว
เนี่ย
คือ โทรยากมากคือมือสั้นนั่นปอดความตึงสิ่งแรกที่ต้องทำคือหยกอยู่จินมาก่อนเลยแต่แค่โทรบอกยิวพอโทรเสร็จมันตัดไปเองเพราะว่าระบบรถมันโทรห้าตำรวจเองอ่ะ
อืม
ซึ่งก็อยู่ยิงตกใจพอในเร่งแกว่ารถคว่ำตัวเองแล้วก็วางไปเลยซึ่งได้ยินเสียงลูกลงหนูเคมา30
อ๋อเหรอ
โลเคมาเกือบ5 นาทีว่ามั้ง ห่อมากัน
เออ
เพราะน้ำมันตกใจมาก ซึ่งแม่เกตดตวนอยู่ข้างล่างหน่อยนิดนึง
อ๋อตามหลังกันนี่แหละนะเออตามหลังกันเลย
คือเราตามลังกันนี่พี่เลิกเชื่อแล้วคนขับเรามีไล่คนมา
อืม
คันยิวมี3 คนคันหน่อยก็มี3แต่เกณฑ์มันบีกันใจไหม
อืม อ่าค่ะ
ต่อให้เรานอนมาเยอะแค่ไหนหรือไรเปื้อนๆเวทมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกเวลานะที่เราอย่าประมาทดีที่สุด
อย่าประมาท
ปุ่มปุ่ม ปุ้งเลย
บุ้งเลยซึ่งอยู่จินพอว่าตั้งสติได้ปุ้งเอ้ยวะ
พี่มาช่วย
เออ
พี่มาช่วย
ปั๊มมาช่วย
เออพี่มาช่วย
พี่มาช่วยวะ ปุ้งปุ้ง
ว้า
เก่งอ่ะลูกเก่งใช่ไหม
เรื่องเรื่องเลย
รู้เรื่อง
โอ้อยู่จินหนุ่ยปอรถมันแข่งงั้นถึงเราไม่รู้ทิศฮะว่างี้ปอไปเน้นทับอยู่
รู้ละ
เออ
ไปเน้นตัวเนี่ยหนูแค่จับหัวก่อนว่ะล้านเป็นไรมั้งล้านเป็นไร
ไหวหรอไม่ไหวหรอมั้ง
จ้า
ไม่ไหวไหมไหวไหม
อ่ะแย่อยู่บอกพี่นะ
สวัสดีทุกคนนะคะเดินทางไปไหนมาไหน
แต่ว่านั้นเจนสุดยอดเลยอะสปิริตแบบว่าเน่งๆห้าใจจุด
ระมัดระวังปลอดภัยกันด้วย
เราก็
ไปเลย
เด็กขึ้นรถด้วย
สู้
คือ
แล้ว
เรากันไม่ได้มีแพ้ใช่ไหมซึ่งเราก็แบบเอ็นดูว่า
อาจจะ
ปีไม่มันห้าวงไม่ทันพี่ซึ่งเขาตั้งใจไปเลยเรานะเราก็เอ็นดูว่าไปแล้วแต่ว่าคืนนั้นตอนบอกว่าไปยังไม่เจ็บไรที่พอเรือมีขึ้นเวทียันรวมแล้วแค่เจ็บไปเม็ดเลยเสียงอะไรเอ็นดูเจ้าภาพนี่
เออ ต้องสู้ที
ใจ ช่องที
เย่
ที
เป็นกับไหม
เอ้ยอะ
หรือว่าไป
ไปหลัง
ไป
คาซีทมีทุกคันนะคะทุกคนรถใหม่พี่ยูก็มีนะคะ
บกมือกันไม่รู้นี่
FC เหรอ
<laughs> เพราะว่าอย่าลงไม่น่าจะใช้
ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่
ไป
ขับเร็วไหมไม่เร็วค่ะไม่เร็วนะ
ไม่รู้
ไม่โรก็มาเล่นโดดจับอยู่แป๊บ
เอาไม่รู้แล้ว
รับอยู่เออ
เดียวแต่หน้าไม่เร็วมากมึงถ้าเร็วมากน่าจะนักกว่านั้น
ไม่เร็วเหมือนกันถ้าเร็วมากน่าจะมัน
ง่วงและไม่ใจเร็วไม่เร็วง่วงในส่งทางตรงนะสุราษฎร์นะจะนุ่นตรงปรีเลย
ใช่ใช่ใช่ เหมือนตัวช่วงกระบี่ตรงนั้นด้วยกัน
น่ากลัวนะแต่ว่าภาพมันอยู่ในหัวตลอด
อืม
วันแรกนี่รู้สึกว่านี่ตุกเวียงตลอดเลยรับตาทุกเวียงรับตา
เออ วางมันดีแบบว่า
ไม่แค่เกิด
ทุกเวียง
ลืม
ใช่ไหม
ไม่เคยครั้งแรกในชีวิตค่ะแล้วไม่คิดเลยเรานึกมันหวานมันในนั่งนะว่าถ้ารถพลิกรถเข้ามาต้องกรีดไม่ได้กรีดไม่ได้ไรเลยชีวิตคู่ว่าห้าทางออกไปตีอยู่จินให้ได้
อืม
เอ็นดูป้าน้อยเหมือนกันใช่
อยู่ๆเล่นอะไรลูกเล่นเกมแล้วเหรอ เล่นเกมเหรอ เล่นเกมเหรอ หืม
กดได้ถึงเมื่อไหร่นี่นะ
คะแนนขอส้มเจนหน่อย
เราบนมองนอนดูพี่แบบนี้พี่
ไม่ไหวแล้ว ไปไม่ไหวแล้ว
ไปเดี๋ยวพี่ไปหาทวดก่อน
คนดูเยอะโอ้ขอบคุณค่ะทุกคนเป็นห่วงยูจินแหละ
ไปไป
เดี๋ยวพี่ไปหาทวดก่อนไป
ไม่ไหวแล้วไป บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพ่ออุ้มเลยพ่ออุ้ม
นี่เอาส้มเจนให้ปีก็ตุ้งนะ
เอาไม่
ไม่เป็นไร
เอาส้มเจนไปถุงนึงเอาไปกิน
อ๋อ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
เล่นๆ ไม่มีอะไรจะให้ทีพี่ตั้งใจจะซื้อของกันแต่ว่าไม่ได้แวะ
เอา
ขอบคุณค่ะขอให้กิจการ
สวัสดีปีใหม่นะ
เลยคร
รุ่งเรืองขอั
คะ
บ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปอีกทั้งครอบครัว
สาธุ
เดี๋ยว
เลยแล้วก็ยายใจด้วยเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็ลงไปหายาย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
ถ่ายรูปน้องหน่อยถ่าย
อ๋อถ่าย
ถ่ายรูปไหมมาเร็ว
รูปกับน้องหน่อยเร็วเร็วมาเร็ว
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
มาถ่ายรูปกัน
อ๋อถ่ายรูป
ให้น้อง
เอาโป้ครับถ่ายรูปกันครับ
น้องเจนไลฟ์อยู่
ตอนนั้นเห็นอะไรอยู่ใช่ไหม ถ่ายรูปนี้ไม่ได้
เดี๋ยวให้น้อง น้องเจนไลฟ์อยู่
มาได้เลย
เดี๋ยวน้องยืน
ญาติกันเอง
แต่ป้าแอมไม่สวยไง
น้องยืน
ใช
แต่ป้าแอมไม่สวย
่เอาไปยืนข้างหลังเอาโป้อยู่ตรงนี้
อ่ะป้าแอมยืนข้างหลัง
เดี๋ยว
เอาโป้วางก่อนลูกตุ๊กตา
วางก่อน เอาวางไว้ก่อน
เอาโป้เล่นตุ๊กตานะ
นั่นตุ๊กตาเร็วนี้
อยู่อยู่
มาเร็วเอาโป้ครับ
เออเอาวางนี่ก่อน
อยู่อยู่
ติด
อยู่
ยิ้วค่ะ
อยู่
ยิ้วยิ้มหวานนะ
อีหวานป้าแอมหน่อย
ยิ้มหวานตรงนี้นะ
อายิ้มหวานก่อนลูก
มานี่ด้วยนั่งเลย
อ้าวหนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
เออเนื้อโน้ตดูโน้ตดูกล้อง
หนึ่งสองสามยิ้วค่ะยิ้วยิ้วอ่ะเดี๋ยว
เนื้อ
ยูยิ้มด้วยลูก
ยิ้มหวาน หนึ่ง
ดูยิ้มหวานก่อน
สองสาม
ขอบคุณค่
ได้
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะ
โชคดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
ไม่มีอะไรกลงเลยนะ
เอาไหนแล้ว
ได้นะ ได้ นี่
นี่เหรออันนี้เหรอของ
ก็พี่อันนี้
มา
ป้าแอมอ๋อขอบคุณค่ะ
นี่ก็พี่ ได้ครับ
ขอให้กิจการ
แขนยังเขียว
บ๊ายบาย
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
เออใช่
บ๊ายบาย
ไปนะน้องหลิดสวัสดีค่ะ
เยอะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวไปห้านุ่มก่อนลาวแล้วก็
เราไปตีนุ่มก่อน
ไล่ทีเลย
ยังไปหลายที่
นี่ครับ
เวียนเวียน
ไม่ได้ผมนุ่ม
ขอบคุณ 300,000 หัวใจนะคะ
เด็กวันนั้นเลยวันนอนสวัสดีครับไปเร็ว
ใครอยากซื้อส้มเจนบ้างดีค่ะ
สวัสดีครับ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 ทุกคนเลย
ค่ะ
อยู่ๆบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เอามีอ่ะเมีย
อ๋อมี
เอามีก่อน
นู่นอยู่ที่บนตู้เย็น
อยู่ไหนอะ
ใครอยากซื้อส้มเจนบ้างอยู่ยุชงให้กินอยู่ยุเอาส้มเจนไหมคะ
อ๋อ เอาไปไป
เอาไหม เอาต้มเจนหน่อยนะ เอาต้มเจนไหม
ว้าย โอ้ยเจ้าโอ้ย
หนูอ่ะแบบไม่อยากให้ทุกคนตั้งคำถามแล้วว่าใครขับเร็วไหมอะไรเงี้ยหนูแค่รู้สึกว่าเขาก็คงแบบเสียใจเยอะหนูเข้าใจนะคะว่าทุกคนแบบเป็นห่วงกันอันไหนหนูตอบได้หนูก็ตอบแต่ว่าบางเรื่องหนูแค่อยากแบบ ลืมมันไปอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้มันฝังอยู่ในใจของทุกคน ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ยูจินมีแผลตรงหน้าผากกับข้างหลังนิดนึง ไหนพี่ๆดูหน่อย ไหนยิ้มหวานให้พี่ๆหน่อย ยูยูนี่ ยูยูจ๋ายิ้มหวานให้พี่ๆหน่อย ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะแม่ๆยูจินได้ข่าวว่าร้องไห้กันหลายคนเลย โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมาอ่ะวันนี้เรามาจัดโปรอยู่ <laughs> จัดโปรส้มเจนกันดีกว่า เดี๋ยวจะให้พิเศษสำหรับพี่ๆหลายคนที่เข้ามาดู Live ของเรา ปกติถุงหนึ่งก็คือ690 บาท เดี๋ยวนี้เราจะให้พิเศษ1ถุงนะคะมี30ซองทุกคนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะเดี๋ยวจะให้โปรแรงๆกดให้ทันก็พอ อ้าว ทำไมเป็นร้านป้าแหนนออก หนูให้วันนี้โปร1ถุงมีไม่เยอะแล้วเนาะ ที่โกดังเหลือไม่ถึง1,000 ถุงแล้วนะคะทุกคนแล้วอยู่กัน 20,000 คนน่ะ วันนี้โปรปีใหม่นะคะจาก690 บาททุกคนกดให้ทันนะ เอาไปเท่าไหร่ดีตัวเองโปรปีใหม่ มีแค่1,000 ถุงแล้วในโกดัง
500
500แพงไปดู FC ก็เป็นห่วงเรา
อะไรจ้ะ
เอาไปเท่าไหร่ดี เอาไป369 บาท
ไปไหนคะ
กดให้ทันให้นิดเดียวราคานี้ อันนี้ให้พี่ๆ FC นะคะเพราะว่าหลายคนบอกอยากให้แม่เจนไลฟ์ตั้งแต่วันนู้นแล้ว
ไม่ดูแล้วใช่ไหมคะ
อีแม่ไม่ว่างเลย พักผ่อนอยู่
อ่า
อ่ะ ตะกร้ามาแล้วกดให้ทันแล้วก็กดยืนยันด้วย กินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็หน้าใสไร้สิว ป๊าป๊ามีขนมนะ
อ๋อ แอปเปิ้ลเยอะแกงไม้
โอเคนะคะ
ตะกร้ามาแล้วค่ะแบบกล่องมีไหมมีค่ะเดี๋ยวขอให้โปรเป็นถุงสำหรับพี่ๆที่แบบตุนก่อนสายตุน ใครอยากซื้อเป็นถุงไว้นะคะกดตอนนี้ได้เลยเพราะว่าเป็นถุงเนี่ยใกล้หมดแล้วอันนี้ก็ใส่ไว้นิดเดียวราคานี้ไม่อยากใส่เยอะนะทุกคน <laughs>
โอ้ยจริงๆอยากไปหา
อุ้ย
อะไรหมด
นี่อยู่ไหน
เบิดแล้วดิยังไม่ได้ทำอะไรทีเบิดแล้ว
ใส่ไปตั้งสามรอบ
<laughs>
เอา เฮ้ยทำไมหมดเร็ว
อยู่กันลองโนี้
กดไม่ทัน อุ๊ย
FC พีเจแนวมา
เพิ่มไหมทุกคนหนูต้องเพิ่มไหม
แต่ว่ามันไม่พอพวกนี้
อ่ะหนูเพิ่มให้รอบเก็บตกนิดเดียวนะคะรีบกด อ้าว ใครจะเอาค่ะเพิ่มให้แล้วรีบกดค่ะเพิ่มให้แค่นิดนึง กดได้เลยค่ะ กดได้เลยกดได้เลยใส่เพิ่มให้แล้ว ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะเวลาชงนะคะส้มเจนเนี่ย คือมันเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากยิ่งใส่น้ำแข็งยิ่งอร่อยเลยนะคะ สั่งแล้วขอบคุณนะคะ ไม่ได้ขายของนี่แทบเป็นบ้า อุ๊ย อุ๊ย ป้าแนน
ขยาย
หมดอีกแล้ว หนูมีตะกร้า3ถุงที่เหลืออยู่ไม่เยอะใครจะเอาบ้าง3ถุงใครเอาไหมหนูมีไม่เยอะ
อะไรลูก
ร้องทำไมลูก
โอ้นอนแล้วไหม
เพิ่งตื่นไม่น่าจะง่วง
อะไรคะ
3ถุง ตะกร้า3ถุงเอางี้ปกติ3ถุงคือ 1,280 ใครจะเอานะคะตะกร้า3ถุงมีนิดเดียวเลย เอาไป948บาทพอค่ะ มันไวมากเฮ้ย1ถุงหลุดนะใครจะรับแทนกดเลย ตะกร้า3ถุงมีน้อยมากลูกค้าใครจะเอากดตอนนี้เลยค่ะ
เป็นไงยูจินก่อนดิ
ยูมาเร็วลูก เข้มข้นมากนะคะหนูบอกเลยไม่อร่อยไม่เห็นผลนะคะยินดีคืนเงินเลยนะทุกคนตะกร้า3ถุงรีบกดนะคะมีน้อยมากว้าย3ถุงเหลือเท่านี้ใครจะเอากดยืนยันเลยให้นมน้องถ้าน้อง3เดือน3เดือนนะคะกินได้นะ ช่วยอะไรบ้างสร้างภูมิคุ้มกันค่ะแล้วก็ช่วยเรื่องผิวสิวสุขภาพดี ชายูมีหรือยังปีใหม่ หมดแล้วอะไรหมดอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย3ถุงเกินแล้วนะลูกค้า3ถุงยืนยันได้อีกใครจะรับนะคะโปรนี้กดยืนยันเลย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้นะคะใครมีสิวผิวไม่ใสนะคะกินวันละ2ซองได้เลย ใครงบน้อยรอแบบกล่องนะเดี๋ยวหนูเปิดแบบงบน้อยให้3ถุงค่ะใครจะเอากดยืนยันเลยลูกค้า กดให้ไว กำลังจะขึ้นหมดแล้ว3ถุงคุ้มมากค่ะปกติ3ถุงคือ 2,070 บาทและหนูก็จัดโปรเหลือ 1,280 บาทแล้วก็วันนี้ค่ะให้ลูกค้าในราคาแค่948 บาทนะคะเป็นโปรปีใหม่3ถุงเกินแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาตะกร้าออกเลยนะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้เราต้องเก็บไว้ให้ลูกค้าที่เขางบน้อยไว้กินถุงเดียวบ้าง